สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator นะครับ และที่นี่คือฟาร์มน้องร้องเบาๆดิ และที่นี่คือฟาร์ม โอ้ยทุลักทุเลการเกษตร ยินดีต้อนรับครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูน้องๆกันนะครับ พามาทัวร์น้องๆ อันนี้ก็คือน้องวัวนะครับ ที่เราเพิ่งเอ่อก่อร่างสร้างตัวเพิ่งหัดเลี้ยงนะครับ และตรงนี้ก็คือส่วนของฟาร์มของน้องแกะนะครับ นี่น้องแกะ ผลผลิตที่ได้มาก็จะเป็น ขนแกะทองคำนะครับผมวางเรียงกันเป็นตั้ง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 นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นฟาร์มของน้องไก่ นะครับ เราเลี้ยงแบบคละแบบรวมนะครับ เป็นฟาร์มไข่ไก่นะ ดูจากเงินนะครับ ตอนนี้เราเหลือ สองพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับ แล้วฟาร์มเรากำลังเจริญเติบโต และตรงนี้ก็คือโรงเพาะชำเราปลูกเป็นสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ให้สตรอเบอรี่กำลังโต ตรงนู้นก็เป็นสตรอเบอรี่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราจะเอาผลิตภัณฑ์ของเราไปขายก่อนเนาะ นี่คือผ้าไหมที่ผลิตจากต้นฝ้ายชั้นดีคุณภาพดีจากไร่ทุลักทุเลของเราเอง เราจะต้องเอาน้องไปขายก่อนที่ห้างสรรพสินค้าในตัวเมือง เจอกัน เราจะเดินทางอย่างมีคุณภาพ และไปขายที่ห้างสรรพสินค้า ดูซิเราจะได้เงินเท่าไหร่ แต่สินค้าเราไม่เต็มอยู่ลังนึงนะ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือไร่ของเราเอง ซึ่งยังไม่ได้เพาะปลูกอะไรนะครับ แต่เราจะเอาของไปขายก่อน เพราะเราไม่มีเงินจ้างแรงงานมาทำงาน ในแถบแถวนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านเราทั้งนั้นเลยนะครับ ว่างๆก็จะเห็นน้องออกมาเดินกันเต็ม ยุบยับยุบยับนะ นี่ไงออกมาเดินคนหนึ่งแล้ว อันนี้คือลุงสิรินะครับ บ้านลุงสิริ ตรงนี้คือปั๊มน้ำมันวนิดานะครับ ชื่อวนิดาปั๊มนะครับ ตรงนี้กูก็พูดไปเรื่อยอ่ะเราถึงห้างสรรพสินค้าแล้วที่เขารับซื้อผ้าไหมนะครับเขาคงเอาไปตัดเสื้อ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปขายข้างในนะครับ จุดที่เราขายคือตรงนี้อยู่หลังห้างนะครับทุกคน แล้วก็ขายสินค้าดูซิได้เงินเท่าไหร่ เกือบเต็มคันรถนะ ได้มาทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน ตอนนี้เราก็มีเงินจ้างแรงงานเพื่อจะไปไถไร่เราแล้วเพราะไร่เพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับเราปลูกเป็นข้าวสาลีนะในไร่เรา แล้วก็มาถึงฟาร์มแล้วเราจะมาเอาขนแกะไปขายกัน นี่คือผลิตภัณฑ์ขนแกะของเรานะครับ แล้วก็เก็บขนแกะไป โดยเราจ้างพนักงานแบบพนักงานเก็บแบบหลายกาดนะครับ เก็บด้วยความเร็วเป็น mod เอ่อ auto load นะง่ายดีนะครับ สะดวกดี โอเคแล้วคราวนี้เราจะเริ่มไถไร่กันแล้วนะครับเราจะใช้รถคันนี้ไปไถ น้องเหลืองนะครับส่วนฟางที่อยู่ในไร่เราขี้เกียจอัดเราจะไม่อัดนะครับ เราจะไถกลบน้องจะได้กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีของเรานะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะติดขอบไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้มันห่างจากรั้วเนาะ ให้มันมีระยะห่างจากรั้วนิดนึง เพราะต่อไปเราจะเลี้ยงสัตว์ต่อนะครับเราว่าจะเลี้ยงหมูต่อในอนาคต
Much joy, couldn't wait for the presents and laughter.
โอเคเราแบ่งเส้นไว้แล้วตรงปะวะน่ะไอ้เหี้ยไม่ตรงเนี่ย
For Santa with lights, those are the memories I still remember.
โอเคเรียบร้อยเราจะเริ่มการไถไร่กัน หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จโดยเราจะจ้างคุณลุงนะครับช่วยในการดูแล ไม่คุณลุงสิอันนี้ผู้หญิงนี่พนักงานผู้หญิงนี่ให้น้องไถให้แล้วกัน เรียบร้อยดีนะครับ เราจะไถกบไปเลย โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำให้น้องๆสัตว์เลี้ยงหน่อยน้ำมันเหลือน้อยเราจะเอารถไปเอาน้ำมาให้กับสัตว์เลี้ยงเราฟาร์มปศุสัตว์เราจะได้เจริญรุ่งเรือง อันนี้คือแทงน้ำของเรานะครับนี่ในส่วนตรงนี้เนี่ยเอาไว้เป็นที่เลี้ยงวัวต่อในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะเดี๋ยวมีตังค์ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเลี้ยงวัวทีหลัง อันนี้เราจะเติมให้กับโรงปลูกสตรอเบอรี่เราด้วยนะครับน้ำเติมเยอะเลยสองถังแล้วมั้งเนี่ยเยอะมากแต่ละโรงมันจุได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เราใส่ไปหมื่นลิตรแล้วอะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยอะซึ่งเราจะต้องเพิ่มอีก เราเติมน้ำให้น้องๆเสร็จแล้วเรามีอีกไร่หนึ่งและเราจะต้องไปเกี่ยวหญ้ามาเพื่อเอาไว้ให้น้องวัวกับน้องแกะนะครับ เราต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เกี่ยวหญ้ากันก่อนเราจะใช้อันเล็กก็พอ อันนี้หมื่นสองนะครับเราจะเช่าเอาสามเมตร สามจุดหนึ่ง เมตร สองจุดสี่ เมตรเอาเซตนี้ก็ได้ครับผมทั้งหน้าและหลัง นี่คือที่เราปลูกหญ้าไว้เอาไว้ให้น้องสัตว์ของเราเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บเกี่ยวกัน
A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
หลังจากที่เราเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาอุปกรณ์ไปคืนและเราจะมาทำการแก้งานให้น้องหน่อยแล้วกัน ทำไมน้องไถเหลือช่องว่างไว้อย่างเงี้ย ทำไมพนักงานเราได้ไถนาแล้วเหลือช่องว่างไว้อย่างนั้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปแก้งานเก็บงานให้น้องก่อนแล้วกัน น้องไถไม่หมดอ่ะน้อง น้องเหลือช่องไว้ทำไมอ่ะ
A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts,
โอเค เก็บงานเรียบร้อยดี เราจะให้น้องทำงานต่อนะครับ ต้องมาตั้งตั้งลำให้น้องใหม่ดีๆ ตรงๆ เดี๋ยวน้องหลอน เดี๋ยวน้องเมานะครับ โอเค สวยๆ แล้วตรงนี้นะครับ เมื่อตอนเราเกี่ยวหญ้าเราเห็นแจ้งเตือนว่าขนแกะไม่มีที่วางแล้วนะครับ เราต้องมาเอาขนแกะไป ออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ จุดวางขนแกะมันไม่พอแล้ว โอเค หลังจากที่เราเอาขนแกะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องปลูกนะครับ เครื่องปลูกมาปลูกกัน เราต้องดูที่ไอ้นั่นก่อนนะว่าตอนนี้มันปลูกอะไรได้บ้างเอ่ย เรามาดูกันซิว่าฤดูกาลนี้เดือนนี้มันปลูกอะไรได้บ้าง เอายังปลูกอะไรไม่ได้เลยครับ ปลูกได้แต่หญ้า ต้องเป็นเดือนหน้าถึงจะปลูกแคโนล่าได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องคืนอุปกรณ์เกี่ยวหญ้ากันก่อนเนาะ ที่เราเช่ามาเกี่ยวหญ้าเมื่อสักครู่นี้ และเราจะซื้ออุปกรณ์อัดฟางไปก่อน เราจะต้องข้ามไปอีกสักสองเดือนก่อนนะ เราถึงจะซื้ออุปกรณ์ได้ เพราะว่าเราจะได้ปลูกปลูกข้าวไปด้วยเลย
When I was just a boy, Christmas brought so much joy.
โอเค ถึงฤดูกาลแล้ว หลังจากที่เราข้ามมาสองเดือนเนี่ยเรามาดูก่อนว่าอะไรมันหายไปหรือเปล่า อาหารเป็นยังไง อาหารสัตว์นะครับ เหลือครบเนาะ อ่า ตรงนู้นเราได้ผลผลิตเป็นสตรอเบอรี่แล้วครับผม ได้กี่ลังเนี่ย โอ้ ได้สตรอเบอรี่เต็มเลยทุกคน นี่คือแปลงสตรอเบอรี่ที่เพาะปลูกนะครับ เรามาดูน้ำในฟาร์มก่อน อุ้ยเหลือเยอะเลย เราจะเอาผลผลิตเป็นสตรอเบอรี่กับอันนี้ไปขายก่อนเนาะ ขนแกะกับสตรอเบอรี่นะครับ ที่เราต้องเอาไปขายในเดือนนี้นะครับ คือพาเลทอันนี้มันล้มอยู่แล้วมันเก็บไม่ได้วะทุกคน เราต้องไปเอาโฟกลิฟต์มาตักให้มันตั้งหน่อยแหละ พาเลทมันนอนอยู่อ่ะ เสียใจ พาเลทมันล้มอยู่ เอาโฟกลิฟต์มาช้อนให้มันขึ้น อ่ะ ขึ้นแล้ว เต็มแล้วด้วยคันนั้นนะครับ โอเค คราวนี้เราจะเอาขนแกะเราไปขายกันที่นู่นเลย ไกล ขนแกะรอบนี้ต้องเดินทางไกลนะครับ แจ็คสันฟาร์ม แจ็คสันมาร์เก็ต หนทางอีกยาวไกล เราตั้งเป็นให้น้องขับเองก็ได้นี่ เซตให้น้องขับเองไปถึงแจ็คสันฟาร์ม แจ็คสันฟาร์มอยู่นี่ อ่าโอเค ทำงานละ แล้วคราวนี้เราก็จะเอารถที่ว่างนะครับผมไปปั่นหญ้า ซื้อที่ปั่นหญ้าไปเอาอันใหญ่ๆไปเลยจะได้เสร็จไวๆ เก้าเมตร แปดเมตร ทำไมราคาต่างกันเยอะมาก เก้าจุดเจ็ด เมตร คือเครื่องตีรวมนะครับ สิบสี่ เมตร สิบห้า เมตร เอาตัว สิบห้า เมตรเลยครับ จะได้เร็วๆ อ่ะ เช่ามา สี่พัน
Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not
เรานอนไปสองเดือนเราลืมดูอ่ะหญ้าที่เราเกี่ยวไว้มันเริ่มขึ้นใหม่อีกรอบนึงแล้วทุกคน มันจะตีได้ปะเนี่ย ถามจริงๆเถอะ ไม่รู้นะจะได้จะได้หญ้าปะเนี่ย ได้อยู่มั้งนิดหน่อย เสียใจว่าเราลืมว่าเราเกี่ยวหญ้าไว้ได้อยู่ มันตีรวมได้อยู่ทุกคน นี่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยเอารถมาอัดทีหลัง ไอเราก็ลืมว่าเราเกี่ยวหญ้าไว้แล้วเราก็ไปนอนสองเดือนหญ้าใหม่ขึ้นเลยทีนี้ ไม่เป็นไรยังถือว่าได้ผลผลิตอยู่หญ้าดูสีจะเหมือนจะแห้งๆขึ้นมานิดนึงปะเดี๋ยวค่อยเอารถมาอัดครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูรถขน เอ้ายังไม่ไปไหนเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย เราก็นึกว่าน้องขับรถไปแล้ว เราเซตให้แล้วอ่ะ ไปสิลูก เออ ขับไปสิ อ่ะส่วนรถไถก็ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกสองล็อกก็เสร็จละ แล้วเราจะเอาคันนี้ไปปลูกต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปลูกกันรอเลยดีกว่า เราจะปลูกข้าวซ้ำนะครับ เพื่อเอาไว้ให้ไก่ seeder เป็น seeder สามจุดเจ็ด เออสี่เมตร อันนี้หกเมตร อันนี้ก็หกเมตร อันนี้แปดเมตร สิบสองเมตร สิบห้าเมตร เดี๋ยวเราเช่าตัวสิบสองเมตรไปแล้วกัน แปดพัน นะครับ แล้วก็ซื้อเมล็ดไปด้วย สักสองถัง เก้าร้อย แล้วรอน้องถ่ายเสร็จก็ค่อยไปเอามาแล้วกัน หลังจากที่เราเอาขนแกะไปขายแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปถึงที่บ้านแล้วเราจะเอาสตรอเบอรี่ไปขาย รอบนี้จะเป็นการขายสตรอเบอรี่นะครับอ้าวรถไถเหมือนจะเสร็จแล้วใช่ไหมอุ้ยเราเหลือไว้ทำไมวะน่ะ ไถไม่หมดอีกแล้ว คนงานเราอู้อีกแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาสตรอเบอรี่ไปขายก่อน เก็บผลิตภัณฑ์สตรอเบอรี่ไปขายกันเถอะอุ้ยเก็บช้าจัง ได้กี่ลังเต็มรถไหม คิดว่าไม่น่าเต็มรถ เฮ้ย เกิดใหม่ เฮ้ย อัพโหลดมาใหม่ อุ้ย เหลือเยอะเลยครับทุกคน ได้เยอะเลยนี่หว่า โห แล้วได้ผลผลิตเยอะเลยอะสตรอเบอรี่อะน่าจะเต็มรถอยู่นะผมว่า โอเค เราเก็บสตรอเบอรี่แล้วมันไม่เต็มรถนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องปลูกที่เราเช่าไว้เอามาปลูกก่อนนะครับ แล้วเราจะไปแก้งานไถตรงนั้นอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะน้องไถไม่หมด นี่น้องวัวร้อง น้องวัวร้อง
This is not a Christmas song. When I
โอเคเราจะเริ่มเพาะปลูกได้นี่คือเครื่องปลูกสิบสองเมตร ยิ่งใหญ่อลังการ เราต้องตั้งลำให้น้องใหม่ดีๆ เดี๋ยวน้องมั่วอีก โอเค เยี่ยม อ่ะเรามาแก้งานไถตรงนี้หน่อยแล้วกัน
Remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a
เรียบร้อยครับผมสำหรับการแก้งานไถให้น้องเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องไปกวาดนั่นให้เสร็จนะครับ เพราะคนงานรู้สึกว่าจะหยุดไปแล้ว น้องรวมเป็นกองมั่วมาก โอ้ไข่ไก่ครับผมพาเลทไข่ไก่ไม่มีที่วางแล้วนะครับเขาแจ้งเตือนมาเราจะต้องเอาไข่ไก่ไปขายด้วยนะครับ
Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
กวาดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแต่การอัดฟางเท่านั้นนะครับ อัดหญ้าให้เป็นก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะคืนตัวนี้ไปเลยแล้วกัน ตัวที่เราเช่ามานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เสร็จแล้วด้วยการปลูกก็เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะดูที่เครื่องอัดฟางเนาะ เครื่องอัดหญ้า ถ้าเราเอาคันแดงไปเนี่ยแรงม้ามันอาจจะไม่ถึงก็ได้เดี๋ยวเราเอาคันเขียวมาอัด นี่อัดเป็นวงกลม อัดเป็นวงกลม เดี๋ยวเราจะอัดเป็นสี่เหลี่ยม ตัวนี้แล้วกันครับผมอัดเป็นสี่เหลี่ยมเราจะอัดประมาณขนาดประมาณสองร้อย นะครับ สองร้อยยี่สิบเซน แต่คราวนี้เราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ฝากจอดไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวมาเอา อ่ะ คราวนี้ปลูกเสร็จแล้ว คราวนี้เมล็ดเหลือ เมล็ดไม่ลดเลย เราเอาไว้นี่แล้วกัน อัพโหลดไว้นี่ แล้วก็ คืนของเข้าไปเช่าเข้ามาแล้วก็คืนไปใช้ทีเดียว ส่วนหญ้าตรงตรงหญ้าเราไม่ต้องปลูกอะไรซ้ำนะครับ เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอมันขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็แค่ไปเอาที่อัดมาอัดให้เรียบร้อย และส่วนตรงพื้นที่ปลูกเนี่ยหินแล้วก็ไม่ได้เก็บด้วยแหละเราปล่อยไปก่อนเนาะ สักสองรอบเก็บทีนึงก็พอแล้วขี้เกียจนะครับเหลือแค่ rolling เท่านั้นเดี๋ยวเราเอา rolling มา roll ทีหลัง
Those are the memories I still remember.
โอเคไซส์มันถูกตั้งไว้แล้วนะครับว่าเป็นสองร้อยยี่สิบเซนเราจะเริ่มอัดไปเลยแล้วกันสองร้อยยี่สิบเซนนะครับสำหรับฟางที่เราจะอัดหญ้าที่เราจะอัดสิ ดูซิเราจะได้กี่ก้อน
Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not
เสร็จแล้วนะครับเราอัดฟางเสร็จแล้วดูจำนวนทั้งหมดเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราจะเอารถมาเก็บกันแล้วดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ไข่ไก่เราอะจะผลิตออกมาจนเต็มเต็มพื้นที่วางแล้ว แล้วคราวนี้มันไม่มีพื้นที่สำหรับวางนะครับไข่ไก่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาสตรอเบอรี่ไปขายก่อนเราจะได้มาเอาไข่ไก่ไปขายต่อนะครับ ธุรกิจวุ่นวายเหลือเกินสตรอเบอรี่เราจะต้องไปขายที่เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ หรือห้างที่เราไปขายผ้าไหมนั่นแหละเรามาดูดิจะได้เงินเท่าไหร่สตรอเบอรี่
My Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This Is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not
โอ้ได้ สี่พันเก้าร้อย เองครับผมได้ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่มันไม่เต็มรถอะเนาะ ถ้าเต็มรถก็น่าจะได้ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ได้ ต่อไปเราต้องไปเอาไข่ไก่ออกจากจุด drop ของมันก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะ drop เพิ่มไม่ได้ เพราะมันผลิตอยู่ตลอดนะไข่ไก่
Night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young.
ขาดอีกกล่องนึงจะเต็มรถพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวคราวนี้จุดรับซื้อไข่ไก่เนี่ยเบเกอรี่จะรับน้อยหน่อยนะครับ ความต้องการมันน้อยหน่อยนะครับ แต่เราจะไม่แวะขายนะ เสียเวลานะครับ ถึงเบเกอรี่จะรับแพงสุดนะ แต่เราจะไปขายให้ที่ร้านอาหารเลยนะครับ เป็นฟาสต์ฟู้ดนะครับ เขาจะรับของเราทั้งหมดเลย แต่ถ้าเป็นเบเกอรี่ที่นี่เนี่ย มันจะรับนิดเดียวเอง รับไม่กี่กล่องนะครับ ขี้เกียจเสียเวลาแวะนะครับ ไปขายที่ฟาสต์ฟู้ด restaurant ไปเลยทีเดียวจบอันนี้คือทางเข้าร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ ปึ๊บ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 ได้ประมาณสองหมื่นปะ อุ้ยสามหมื่นเลย ไข่ไก่ราคาดีนะ product เรานี่คือคุณภาพเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับ ที่ออกมาจากตูดเป็ดนะครับทุกคนสุดยอดสตรอเบอรี่ก็ขายแล้วไข่ไก่ก็ขายแล้วนะครับ ครบทุกอย่างถ้วน ที่เหลือก็แค่เอาฟางเก็บฟางเนาะ
Holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
มาแล้วครับหนึ่งรถเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน น้องร้องน้องร้อง
This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought
และนี่คือกิจวัตรทั้งหมดของทุลักทุเลฟาร์มนะครับผม น้องอย่าออกกล้องเหรอ น้องอย่าบังกล้องดิน้อง น้องวัว เดินทะลุ โอเคครับผมสำหรับคนที่ดูจบก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ Enjoy ทุกคน บ๊ายบายครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.